คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังออนโพสีปัทมกุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชานาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณบุญยิ่งเนนจิบให้คุณบังออนโพสีปัทมกุลให้คุณพัสนันพ้นภัยให้คุณสุชาดาโพเงินทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนานพิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณ ธีระคุณจิตรนานพิรุณรัตน์และครอบครัวกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟัง นะติดตามรับฟังธรรมบรรยายจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ถูกต้องไหมครับ ยกเลิกนะฮะผ้าป่ากฐิน เอา หันหน้า หรือหันหลังก็ได้กลับไปดูลูก ไปกอดลูก ไปปลอบใจลูกไปบอกให้ลูกแม่น่ะรักลูกนะพ่อเนี่ยรักลูกนะ ลูกรู้ไว้นะว่าพ่อเนี่ยแม่เนี่ยรักลูกขอให้ลูกตั้งใจเรียนนะได้บุญแล้ว ต้องเสียเงินไหมครับ ต้องเสียเงินไหมครับ ไม่ต้องเลยเพียงรู้นี่เราทำบุญกับลูกแล้ว ลูกก็ชื่นใจแม่ขอ1,000สิ่ง <laughs> ให้หรือไม่ให้ครับ ให้หรือไม่ให้ครับ ให้สิครับ ให้สิครับ แต่ลูกต้องไปฟังธรรมะมาเล่าให้แม่ฟังก่อนนะ แล้วก็เข้าสู่ทัตตเศรษฐีเลยสิครับ ทัตตเศรษฐีอะ ลูกขี้เกียจเกเรน่าดู เช้าว่าพ่อขอตังค์100นะฮะ ให้เลยครับ ถ้าลูกไปฟังธรรมะพ่อจะให้มากกว่านี้อีกลูกจะได้เยอะครับ ลูกอยากได้เยอะไปฟังธรรมะ เพราะพ่อบอกว่าถ้าเองไปฟังธรรมะมาพ่อจะให้1,000เลย น่ะ ลูกขอ100พ่อให้1,000เลยถ้าลูกไปฟังธรรมะ ลูกก็ไปฟังธรรมะไม่ได้ฟังไปถึงนั่งหลับ ตกเย็นก็กลับพ่อไปฟังมาแล้วพ่อ พระเทศว่าไงแล้วลูก หลับพ่อไม่ได้ฟังอ้าวก็ไม่ได้ฟังดิลูก เอาไหมลูก ถ้าหากลูกไปฟังอีกพ่อจะให้10,000เลยแล้วนำมาเล่าให้พ่อฟังด้วย ไม่เอาแล้ว ได้1,000แล้วจะเอาอีก10,000ไปตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบพุทธเจ้าทรงทราบอุปนิสัย แสดงธรรมะอริยสัจสี่ให้ฟัง ฟังจบบรรลุเป็นโสดาบัน กลับมากราบพ่อพ่อก็ พระแสดงทำไงลูก เล่าให้พ่อฟังตั้งแต่ต้นจนจบพ่อเอารางวัลมาให้ ไม่เอาหรอกพ่อ <laughs> เห็นไหม เป็นโสดาบันแล้ว ไม่เอาหรอกพ่อ ฉะนั้นเนี่ย เราต้องแสดงตนให้ลูกเนี่ยรู้ว่าเรารัก แสดงตนให้ลูกเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยเอาใจ เขาอาจจะได้ใจขอตังค์ ให้นะครับอย่าให้แต่บอกมีเงื่อนไข เอาจะไปฟังพระเทศที่ไหนไปที่อุเทนถวาย <laughs> ไปกับแม่ <laughs> ไปกับพ่อใช่ไหม ก็มานั่งฟังด้วยกัน ขากลับไปทบทวนนะอาจารย์สอนไว้พระอาจารย์สอนให้เขาเถอะครับ ให้เขาเถอะ นะฮะ เพราะ เขาเกิดสติเกิดปัญญาแล้ว เราไม่ได้ให้เปล่านะให้เงินด้วย ให้สติให้ปัญญาให้อุปนิสัยให้บุญที่จะเกิดขึ้นแก่เขาด้วย เพราะนั้น ต้องให้รางวัลเขา นะฮะแม่ลูกก็เหมือนกันนะ ต้องแสดงความเคารพต่อพ่อแสดงความเคารพต่อแม่ นะด้วย จริงใจ ดูแลท่าน หาผลไม้ที่ ดีๆหาอาหารที่อร่อยๆหาเสื้อผ้าดีๆเอาไปมอบให้ท่าน ได้บุญนะครับ ได้บุญนี่เป็นวัตคามีกุศล แค่วัตคามีกุศลอย่างเนี้ย สันติสุขเกิดในครอบครัวแล้วไหมฮะ แน่นอนครับ สันติสุขเกิดในสังคมแล้วครับสันติสุขเกิดต่อประเทศชาติแล้วครับ นะฮะเอาดูต่อไป เราจะเห็นว่าธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงเนี่ย ให้มีตนเป็นเกาะหมายถึงอะไรฮะ ให้มีตนเป็นเกาะกำบัง ให้มีตนเป็นที่พึ่ง ก็หมายถึงเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง นะมีความสำคัญอยู่ตรงนี้อีกครับ ในส่วนของ วัตคามีกุศลเข้าใจแล้วนะฮะนอกจากให้ทานเนี่ยเมื่อกี้ยกตัวอย่างมาเรื่องทานทำไมนะฮะ ให้ธรรมะเป็นทานแก่ลูก ให้ธรรมะเป็นทานนะไม่ใช่ไปเทศสอนเขาหรอกครับ ให้ธรรมะเป็นทานแก่ลูกคือให้ความปรารถนาดีแก่ลูก ปรารถนาดีคือเมตตาไง ให้ความเมตตาแก่ลูกบางทีเราก็ไม่รู้เมตตามันคืออะไรวะ โดยดูหนังเรื่องใครดาราเขาชื่อเมตตาใช่ไหม ก็ได้แต่นึกถึงเมตตาอยู่เลย เมตตาคือความปรารถนาดี กรุณาคือความสงสาร ความปรารถนาดีมีต่อลูกมีความปรารถนาดีมีกรุณาสงสารลูก ความปรารถนาเนี่ยเป็นเมตตาปรารถนาดีเป็นเมตตา นะมีความสงสารต่อลูกถ้าลูกโง่ นะก็จะเสียทีเขาก็จะมืดมนอนธการจะไปทำความชั่วทำบาปตายไปลูกก็จะต้องไปตกนรกไปสู่ทุคติ นี่สงสาร ทำไงจะให้ลูกเนี่ยรู้ สูงขึ้นไปอีกทำไงจะให้รู้ว่าชีวิตของลูกกับแม่เหมือนกัน แม่ ก็นับวันจะแก่เฒ่า ลูกต่อไปก็นับวันจะแก่เฒ่า แก่อย่างเราก็ยังรู้ศีลรู้ธรรมะ ทำไงจะให้ลูกแก่อย่างเราบ้างมีศีลมีธรรมะเอาไปสอนตัวเองบ้าง เรามีศีลมีธรรมะเอาไปสอนลูกแล้วต่อไปลูกมีศีลมีธรรมะก็เอาไปสอนลูกของลูกอีกทีนึง นี่คือความสงสารต่อลูกอยากให้ลูกเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเดินทางจะได้มีพิษเดินทางจะได้ถูกต้องมุ่งสู่สุคติเทวโลก นี่คือหัวใจสำคัญของคำว่า วัตตคามีกุศล วัตตะนี่ก็แปลว่าเวียนว่ายนะฮะ เวียนว่าย คามีก็หมายถึงว่ามันติดตามนะฮะ กุศลที่ติดตามที่เวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดนะฮะแต่มันไม่ไปทุคติ ได้เกิดในสุคติ นะฮะ ไม่ไปในทุคติได้เกิดในสุคติ และเราก็เรียนให้มากขึ้นเราก็จะรู้ว่าสุคติต่ำสุดก็คือมนุษย์ นะฮะขั้นกลางก็เทวดา ขั้นสูงก็พรหม รูปพรหมนี่คือขั้นสูงนะฮะ เวียนว่ายเวียนตายอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่าวัฏคามีนะกุศลที่ยังต้องเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในสุคติเทวโลกพรหมโลกนะ ส่วนกุศลที่นำให้พ้นจากการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดนั่นคือ ตามหลักก็คือโลกุตตรกุศล แต่การที่จะก้าวเข้าสู่ขึ้นโลกุตตรกุศลก็คือพระเจ้าทรงแสดง ให้มีตนเป็นเกาะกำบังมีตนเป็นที่พึ่ง อรรถกถาอธิบายเรื่องมีตนเป็นเกาะกำบังโดยหยิบยกพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแก่ภิกขุ ภิกขุ เล่าให้ฟังว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย เปรียบเหมือนบิดา สงฆ์สาวกของพุทธเจ้าเปรียบเหมือนลูก นะฮะ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะเหมือนบิดา การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนลูก ดูความตรงนี้ครับ ตรงนี้ก่อน ให้ครบสี่ก่อนนะฮะหนึ่ง ให้พิจารณาเห็นกาย เห็นกาย ในกายอยู่ แม้ลำบากใจ ลำบากใจตรงที่ว่า ถ้าหากใครได้เรียนสติปัฏฐานสูตรมาก่อน เข้าใจทันที ถ้าใครยังไม่ได้เรียนสติปัฏฐานสูตรเลย ก็จะต้องถอยหลังไปเรียนสติปัฏฐานสูตรเพราะธรรมะข้อนี้ มีรายละเอียดอยู่ที่มหาสติปัฏฐานสูตร แล้วเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะเรื่องการพิจารณาเห็นกายในกาย ปรากฏว่า จีนมีสามก๊ก จีนน่ะมีสามก๊ก เคยดูหนังเรื่องสามก๊กไหม นั่นแหละหัดดูสักมั่งจะได้ดูโอ้ สามก๊กของจีนนี่แต่ละก๊กมันเป็นยังไงนะฮะ แต่เมืองไทยมากกว่า10ก๊กครับ เรื่องการสอนไง ไม่เหมือนกันหรอกครับ สำนักนั้นสำนักโน้นสำโน้นสำนักนี้สำนักนั้นแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย นั่นแสดงว่า พระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน ยึดเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเขามี ยึดเอาคำสอนของข้าพเจ้าเขามีคนละเจ้านะฮะ ข้าพเจ้า กับพุทธเจ้าลงเจ้าเหมือนกัน นะบางทีก็ ของข้าพเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่ได้สอนไว้อ้างว่าพระเจ้าสอนไว้ บางทีก็พระเจ้าสอนไว้ข้าพเจ้าสอน พุทธเจ้าจึงได้แสดงธรรมะเรื่องมหาโจร5จำพวก ว่างๆก็คงจะได้เรียนละอีกไม่นานนะมหาโจร5จำพวกนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอ้างว่าพระพุทธเจ้าสอน นี่ฮะ เยอะเลยนะฮะ ก๊กต่างๆเหล่านี้เยอะ แต่เราไม่แตะแต่ให้รู้ไว้ว่ามีอยู่นะฮะ ตอนนี้การตีความ คำว่า พิจารณา ผมวงเล็บว่าตามรู้เพราะบาลีใช้คำว่าอนุปัสสนา แต่ภาษาไทยแปลอนุปัสสนาเป็นพิจารณา การปฏิบัติธรรมะ นะฮะ การปฏิบัติธรรมะ จะต้องสมบูรณ์ด้วยเหตุและผล ไม่ใช่ปฏิบัติตาม ตามกันไป ต้องเข้าถึงเหตุผล ตอนนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าบาลีใช้คำว่า กายานุปัสสนา พอมาถึงภาษาไทย แปลว่า พิจารณา บาลีอนุนี่แปลว่าตามปัสสนาแปลว่ารู้นะ แต่พอแปลแล้วมันกลายเป็นพิจารณา ไปได้อย่างไร จึงต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้ให้เราท่านทั้งหลาย มาพิจารณาดูว่า ระหว่างคำว่าพิจารณากับผมลงเล็บไปว่าตามรู้ ผมสอนเอาบาลีเป็นหลัก ที่สำนักปฏิบัติธรรมะถิ่นกาขาวผมจะให้ทุกท่านเนี่ยตามรู้ ไม่ใช่พิจารณา ตามรู้นั้นอารมณ์มันกำลังมีอยู่ ตามรู้อารมณ์ที่กำลังมีอยู่อารมณ์ที่กำลังมีอยู่นั้นเรียกว่าปัจจุบันอารมณ์ ของจริงอยู่ที่ปัจจุบันอารมณ์นะครับ แต่พิจารณานั้นมันกว้างกว่าตามรู้ พิจารณานั้นเอาอดีต มาก็ได้เอาอนาคตมาก็ได้เอาปัจจุบันมาก็ได้ แต่ถ้าหากว่าตามรู้ อดีตมันไม่มีนี่ครับมันพ้นไปแล้วอนาคตมันก็ยังไม่มานี่ครับ จะไปตามรู้ก็อะไร เราบอกว่า สัญชัย ไปตามสมพงษ์ดิ สมพงษ์ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน มันยังไม่มา กลับมันไปแล้วจะไปตามที่ไหน มันต้องมีสิมันถึงจะตามได้ใช่ไหมฮะ นั่นหมายความว่ามันต้องมีสิถึงจะตามได้ถ้าไม่มีจะไปตามที่ไหน ดังนั้นใช้คำว่าตามเนี่ยแสดงว่ามันมีอยู่ ถ้าพิจารณาแล้วก็ สมพงษ์มันไปแล้ว ก็น้อมมันมาพิจารณาได้ใช่ไหม สมพงษ์มันยังไม่มาก็น้อมมาพิจารณาได้ดังนั้นใช้คำว่าพิจารณาเนี่ย มันมีอารมณ์ เป็นอดีตก็ได้เป็นอนาคตก็ได้ แต่ถ้าหากว่าตามรู้แล้วก็ เอามันมีอยู่กำลังมีอยู่ ฉะนั้นนั่งอยู่ นั่งอยู่ก็รู้ว่าใครนั่ง นี่คือการตามรู้ตามรู้ว่ามันเป็นใครเนี่ยกำลังมีอยู่เนี่ย ดังนั้นผมจึงให้ เราใช้คำว่าตามรู้ตรงกับบาลีว่าอนุปัสสนา กายาก็คือ กาย คำว่ากายก็ไม่ได้แปลว่าร่างกายนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ กายานุปัสสนาก็ไม่ได้แปลว่าร่างกาย นะกายเนี่ยเป็นแปลว่าร่างกาย บังเอิญ ภาษาไทยกายแปลว่าร่างกาย บาลีก็ใช้คำว่ากายแต่ไม่ได้แปลว่าร่างกาย กายบาลีหมายถึงที่ประชุม ที่ประชุมของสิ่งปฏิกูลก็เรียกว่ากาย ที่ประชุมของนามธรรมก็เรียกว่ากายที่ประชุมของหมวดธรรมะก็เรียกว่ากาย แต่ไม่ได้หมายถึงร่างกาย ฉะนั้นในมหาสติปัฏฐานคำว่ากาย หมายถึงที่ประชุมของหมวดธรรมะอยู่มีทั้งหมด14ข้อ14บัพพะ เอาข้อใดข้อหนึ่งมา ตามรู้นั่นแหละเรียกกันว่า กายในกาย กายในกาย ก็คือ1ใน14นั่นคือกายในกาย แต่ปัจจุบันนี้เราก็มีตีความไปมากมาย กาย ในกาย หมายว่านี่คือร่างกายแล้วยังมีอยู่ในกายอีกนั่นก็แสดงว่าเอากายภาษาบาลีมาเป็นภาษาไทย เลยมีความเข้าใจกลับไปคนละที่คนละทางครับ ความหมายคำว่ากายในกายก็เลย แต่ละที่แสดงตีความหมายไม่เหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้ ต้องเข้าถึงเหตุผล ถ้าไม่เข้าถึงเหตุผลเราก็จะไม่ทราบว่าความถูกต้องของคำว่ากายในกายมันคืออะไรเมื่อวานยังมีคำถามอยู่เลย แต่ปิดรายการแล้วก่อนถึงไม่เห็นคำถาม กายในกายคืออะไร นี่ครับ กายภายในคืออะไรกายภายนอกคืออะไรเรื่องนี้ต้องเรียนในมหาสติปัฏฐาน นะ เอ้า กายต้องหมายถึงที่ประชุมของหมวดธรรมะข้อใดข้อหนึ่งเอามาตามรู้เรียกว่า กายานุปัสสนา สติ คือระลึกอยู่ที่กาย ปัฏฐานคือที่ตั้งของสติ ฉะนั้นก็คือ ธรรมะข้อใดข้อหนึ่งใน14เอามาเป็นที่ระลึกเอามาเป็นที่รู้เอามาเป็นที่ตั้งของสติจึงเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ทำไปเพื่ออะไรครับ นี่ครับ ได้ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อใดข้อหนึ่งแล้วเอามาตามรู้โดยอาศัยมีความเพียร มี สัมปชัญญะ มีสติเอา มีสติมีสัมปชัญญะมีความเพียรสามอย่าง เมื่อเช้ามีคนถาม และพระคุณเจ้าก็ช่วยตอบ แต่คำตอบของพระเจ้า ไม่มีคำว่าสัมปชัญญะไม่มีคำว่าปัญญา ท่านให้มีสติอยู่ตลอด นะฮะคำตอบท่านเองฮะแต่ฟังแล้วไม่มีคำว่าสัมปชัญญะไม่มีคำว่าปัญญา นั่นท่านก็ให้มีสตินะ สติ ให้มีสติอยู่ถ้ามีสติอยู่ก็ไม่หลับ นะฮะถ้ามีสติอยู่ก็ไม่หลับถ้าไม่มีสติมันก็หลับ ตอนนี้เรา ต้องรู้เกินไปอีกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้มีสติอย่างเดียว พระพุทธเจ้าสอนให้มีความเพียรด้วย มีสติด้วย มีสัมปชัญญะด้วยสามอย่างเลยนะฮะ สามอย่างเลยนะฮะฉะนั้นเวลาเราฟังพระบอกมาอย่างเงี้ยเราต้องเอาหลักไปตัดสิน ต้องเอาหลักไปตัดสิน หลักพระเจ้าให้มีอะไรครับ มีอาตาปีมีสัมปชาโนมีสติมา สามอย่างนะครับไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นเมื่อเสนอมาเพียงสติอย่างเดียวเราก็ถือว่าขาดอะไรไป ก็เลยต้องบอกว่าต้องมีสัมปชัญญะด้วย สัมปชัญญะกับปัญญานี่ครับ สัมปชัญญะก็เป็นชื่อของปัญญาปัญญาก็เป็นชื่อของสัมปชัญญะแต่มันแตกต่างกันอย่างไรปัญญารู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงสัมปชัญญะ รู้ทั่วพร้อม รู้พร้อมเลยในปัจจุบันอารมณ์นะครับดังนั้นสัมปชัญญะ จะไปแปลว่าเป็นปัญญาไม่ได้สัมปชัญญะต้องหมายถึงรู้ทั่วพร้อมในอารมณ์ปัจจุบัน ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าถ้ารู้พร้อมกันจะมีคำว่าแขนว่าขาว่าหน้าตาศีรษะลำตัวไหมครับ ไม่มีเลยเพราะมันรู้พร้อมกันหมดเลย เมื่อรู้พร้อมกันหมดเลยมันจึงไม่มีนิมิตเป็นรูปร่างว่านี่แขนนี่ขา ไม่มีภาชนะที่จะเรียกว่านี่เรียกว่าแขนนี่เรียกว่าขา จึงเรียกรวมว่ารูป ทำไมเรียกรวมว่ารูปก็เพราะมันรู้อารมณ์ไม่ได้ ทั้งหมดนี่รู้อารมณ์ไม่ได้ จึงเรียกว่ารูป อันนี้คือรู้ทั่วรู้พร้อม ถ้ารู้ทั่วพร้อมกันหมดจึงไม่มีคำว่าแขนว่าขาหน้าตาศีรษะใบหูปลายเท้า เพราะมันพร้อมกันหมด แสนรู้พร้อมทั้งหมด รวมนี้จึงเรียกกันว่ารวมแล้วเรียกว่าเป็นรูป รูปอยู่ในอาการอะไร ในอาการนั่งก็ได้ในอาการนอนก็ได้ในอาการยืนก็ได้ในอาการเดินก็ได้นี่คือสัมปชัญญะครับ ฉะนั้นคำว่าสัมปชัญญะ ถ้าเราไม่รู้ว่าสัมปชัญญะคืออะไร เวลาปฏิบัติ เราก็จะต้องไปนั่งภาวนารูปนั่งรูปนั่ง ภาวนารูปนั่งนะมันรู้อยู่ในใจนะครับมันไม่ได้ไปรู้ทั่วนะฮะมันไม่ได้ไปรู้พร้อมนะครับ นี่ครับ ฉะนั้นเรื่องของปฏิบัติธัมมะโดยเฉพาะ ทางไปสู่ มรรคผลนิพพาน ต้องฟังแล้วฟังอีก แม้ผมก็พูดแล้วก็ต้องพูดอีกท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ต้องฟังอีกเข้าใจแล้วก็ต้องเข้าใจอีก ต้องเข้าใจก็ทั้งมันหมดกิเลส ต้องเข้าใจจนกระทั่งมันหมดจากกิเลส เพราะความเข้าใจนั้นเป็นตัวปัญญา ความรู้พร้อมรู้พร้อมรู้สึกพร้อมกันทั้งหมดนั้นเป็นตัวสัมปชัญญะ เป็นตัวสัมปชัญญะ สุตามยปัญญา เป็นเหตุให้เกิดจินตามยปัญญาทั้งสุตามยปัญญาและจินตามยปัญญาเป็นเหตุให้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณบุญยิ่งเนนจิบศรัทธาของคุณบังออนโพสีปัทมกุลศรัทธาของคุณพัสนันพ้นภัยและศรัทธาของคุณสุชาดาโพเงินร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณบุญยิ่งเนนจิบ คุณบังอ่อนโพสีปัทมกุล คุณพัฒนานพ้นภัยคุณสุชาดาโพเงินและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย